เราพบว่าวัคซีนทุกสูตรเนี่ยอิทธิฤทธิ์ในการที่จะลบล้างฤทธิ์ของตัวโอไมครอนเนี่ยลดลง แต่ถ้าฉีดกระตุ้นเข็มสามเนี่ยเออมันจะขยับขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าคนถามอีกว่าถ้าฉีดสูตรนี้แล้วมันจะอยู่นานไหม อันนี้คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าเมื่อผ่านจากการกระตุ้นเข็มสามไปแล้วสองเดือนสามเดือน สูตรไหนมันจะยังอยู่แค่ไหนนะครับซึ่งต้องใช้เวลานะฮะอันนี้ก็เราก็สัญญาว่าเดี๋ยวเราจะติดตามตรวจกันต่อไป อันถัดมาก็คือไม่ว่าจะฉีดวัคซีนสูตรไหน ก็ยังช่วยลดความรุนแรงและการเสียชีวิตได้ในทุกสายพันธุ์นะอันนี้ข้อมูลจาก Real World ยืนยันอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องกรณีที่มีโอไมครอน ทางกรมควบคุมโรคกำลังรวบรวมข้อมูลในการติดเชื้อในช่วงปัจจุบันอยู่นะครับในช่วงอดีตเนี่ยช่วงยุคเดลต้าเนี่ย ชัดเจนว่ามันช่วยลดความรุนแรงนะครับแต่ว่าในปัจจุบันก็คงต้องรอข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าในหลักการทั่วไปเนี่ยวัคซีนเกือบทุกสูตรเนี่ยสามารถที่จะลดเรื่องของการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตได้ ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าถ้าเราดูในกลุ่มถ้าเราจะเอาในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อด้วยเนี่ย เราดูในกลุ่มของสองเข็มเนี่ยพบว่ามันปิ่มๆนะมันก็ยังใช้ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นการ booster นะอันนี้ก็สอดคล้องกับการศึกษาของหลายแห่งในโลกนะครับว่าการ booster dose เนี่ยจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยยกระดับขึ้นไปมากและมันก็จะช่วยเรื่องการ ป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยลดการแพร่เชื้อได้ด้วยแล้วก็ พูดง่ายๆก็ยังสามารถลดเรื่องของการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตได้มากขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นก็ยังขอเชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะฮะก็เปิดให้ลงทะเบียนให้อะไรแล้วก็มาส่วนจะกระตุ้นด้วยตัวอะไรไม่ว่าแอสตราหรือไฟเซอร์อย่างที่เราเห็นก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับก็คือภูมิก็ขึ้นมาสูงมากพอที่จะสู้กับโอไมครอนได้นะแล้วก็โดยเฉพาะถ้ากันเรื่องเสียชีวิตกับป่วยหนักก็ ทุกสูตรก็สามารถจะ จัดการได้